Give it to me like.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์แนนอีกครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะ อีกหนึ่งผลงานนะคะ ก่อนการส่งมอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการตกแต่งอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของการตกแต่งวันนี้นะคะเนี่ยจะเป็นในส่วนของการตกแต่งแบบ wide body นะคะ กระแสมาแรงทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นะคะแนนได้จับนะคะในส่วนของ Ford Ranger นะคะ XLT นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ XLT จะมีเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 920,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกระบะ 4 ประตูนะคะ มาจับในส่วนของการทำ wide body นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมนะคะ ว่ามีการจับหรือปรับเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็คือในส่วนของคันนี้นะคะ ได้เพิ่มเติมในส่วนของการทำในส่วนของสกู๊ปทรงฟิตเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ตัวแรกเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของเขาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ เราจะยึดติดนะคะ ในส่วนของตัว 3M นะคะ พร้อมกับยิงซิลิโคนเก็บงานให้ทั้งชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดในส่วนของการทำสีได้นะคะแนนก็จะจัดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าที่เป็นตัวแรดนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นตัวม้านะคะ ตัวกระทิงนะคะ หรือว่าเป็นตัวแรดแบบนี้ แต่อยากได้สีอื่นก็สามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เซลล์แนนจัดให้ค่ะ พร้อมกับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าเรามีการแปลงโฉมใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็คือยกแผงหน้าทั้งแผงนะคะ ในส่วนของการทำ wide body ออกมานะคะ ในส่วนของชุดหน้าตัวนี้จะเป็นชุด F150 นะคะ ในส่วนของตัว F150 ในตัวกระจังก็จะแคบกว่าในส่วนของ F150 Spider นะคะ ลูกค้าอยากได้หน้าแบบไหนแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เซลล์แนนจัดให้นะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับตัวฟอนต์ FORD นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นนะคะ กระจัง FORD นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสังเกตนะคะ จะเป็นการทำสีดำเงานะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อเล่นมิติให้กับตัวกระจังมากขึ้น และเพิ่มความดุดันนะคะ คอนเซปต์ของคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของแนวดุดันนะคะ ที่มากับสีดำนั่นเองนะคะ พร้อมกับในส่วนของไฟบาร์ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นไฟบาร์แบบเต็มช่องนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสี ขาวนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟบาร์นะคะ ลูกค้าจะเลือกแบบเต็มช่องแบบนี้ หรืออยากได้เป็นในส่วนของไฟบาร์ที่เป็น LED เล็ก 3 จุดก็สามารถแจ้งได้นะคะแนนก็สามารถทำให้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับในส่วนของการยกแผงหน้าเปลี่ยนกันชนใหม่ทั้งหมดนะคะอันนี้จะเป็นกันชนของหน้า F150 นั่นเองนะคะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เป็นการยกทำใหม่ทั้งหมดนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวแข้งด้านล่างตรงนี้นะคะ เพิ่มสีเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ลูกค้าเลือกในส่วนของสีแข้งที่เป็นสีที่เดิมมาอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของแข้งนะคะลูกค้าอยากได้สีแบบไหนก็แจ้งได้นะคะ เราสามารถทำสีให้ได้เช่นกันค่ะเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ นี่จะเป็นในส่วนของโฉมหน้า F150 หรือ F150 Spider ก็จะมีมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะคะ ตัว XLT จะมีมาอยู่แล้วนะคะ ก็ยกตัวเดิมมาใส่ให้กับลูกค้าเลย ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าแบบที่เป็นในส่วนของไฟสปอตไลท์1ดวงแบบนี้นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ที่เป็นในส่วนของไฟสปอตไลท์ที่เป็น 5 แถวนะคะ ที่เป็น 5 ดวงนะคะ ก็แจ้งเซลแนนได้นะคะ เราก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งเซลแนนได้ค่ะ ไฟหน้าของ XLT นะคะ จะเป็นไฟโปรเทคเตอร์อยู่แล้วนะคะ เราก็มีการจับตัวโคมเดิมนะคะ เป็นการ customize ใหม่นะคะ ก็คือในการเพิ่มในส่วนของครีบฉลาม 3 ครีบเข้ามานะคะ พร้อมกับในส่วนของการเพิ่ม daytime running นะคะ ไฟ daytime running เข้ามานะคะ ในส่วนของการ on ไฟนะคะ ก็จะโชว์ step เป็นสีขาวนะคะ หรือเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็น dynamic สีส้มนะคะ วิ่งขึ้นมานะคะ พร้อมกับเพิ่มวงแหวนด้านในที่เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ วงแหวนก็จะมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมและวงกลมนะคะ อยากได้แบบไหนก็แจ้งได้นะคะ พร้อมกับลูกแก้วด้านในคันนี้จะเป็นในส่วนของ Blue Eye นั่นเองนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นในส่วนของสีแดงนะคะ สีม่วงสีเขียวสี หรือสีขาวนะคะ ที่เป็นสีเดิมนะคะ ก็แจ้งเซลแนนได้ค่ะ เซลแนนก็จัดให้ได้เช่นกันค่ะด้านนี้นะคะ อย่างที่แนนแจ้งเป็นการทำ wide body นั่นเองนะคะ ก็คือในส่วนของแก้มข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะยกชิ้นงานตัวนี้นะคะ ไปหล่อขึ้นชิ้นงานใหม่นะคะ ก็คือมีการเพิ่มในส่วนของการโป่งตัวรถออกมานะคะ ก็คือเพิ่มสเกลตัวรถออกมาอีกประมาณ 4 นิ้วนะคะ พร้อมกับการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมในส่วนของการติดตั้งนะคะ ในส่วนของการยึดหมุดเดิมนะคะ ที่เข้าไปกับตัวรถนะคะ โดยทีมงานหรือทีมช่างมืออาชีพเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ในส่วนของการเก็บมุมต่างๆนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ จะเป็นงานที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับคันนี้จะมาพร้อมกับแก้มข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ คือแก้มข้างครีบฉลาม2ครีบแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงาเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ของซุ้มล้อค่ะ คันนี้เป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์ขนาด 6 นิ้วนะคะ ซุ้มล้อโป่งขนาดใหญ่นะคะกับชุด wide body อยู่แล้วนะคะแต่เป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้กับตัวล้อรับกับตัวล้อที่เป็นขนาดใหญ่นั่นเองนะคะมาพร้อมกับแม็กโหดๆเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กขนาดโตๆแบบนี้เลยนะคะแม็กไซส์นะคะ 20 นะคะ พร้อมกับออฟเซ็ตลบ 24 นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ จะมีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมีในส่วนของออฟเซ็ตที่เป็นลบ18 นะคะลบ24 ลบ44 หรืออยากได้แบบที่ไม่มีออฟเซ็ตก็แจ้งเซลแนนได้นะคะ เซลแนนก็จะจัดทรงให้แบบนี้นะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับยาง 35 คูณ 12.5 R20 นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของยาง MT มัดทะเลนั่นเองนะคะ ในส่วนของการใช้งานในส่วนของถนนที่เป็นทางเรียบ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะ ตัวนี้เป็น mud terrain จะเน้นในส่วนของการวิ่งที่เป็นถนนลูกรังนะคะ แต่ในส่วนของพื้นถนนที่เป็นทางเรียบก็สามารถใช้งานได้ แต่อาจจะมีเสียงนิดนึง อันนี้ลูกค้าก็ต้องเข้าใจในส่วนของตัวยางของเขาด้วยนะคะ ในส่วนของดอกยางที่เป็นขนาดใหญ่พร้อมลุยนะคะคันนี้การยกรถขึ้นไป 3 นิ้วนะคะ พร้อมกับการเซตช่วงล่างโดยการเปลี่ยนโช้คและก็เปลี่ยนปีกนกใหม่นะคะ แล้วก็มีการจัดทรงให้นะคะวงเลี้ยวนะคะก็คือไม่ติดนะคะ ในส่วนของการที่เราจะใช้งานหรือจะให้มอบให้กับลูกค้าส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีการ test ก่อนนะคะ ในส่วนของวงเลี้ยวต่างๆอย่างในส่วนของไฟทุกอย่างนะคะ จะมีการ test ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ ของ XLT นะคะ ไฟเลี้ยวข้างเขาจะมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากได้ที่เป็นไฟ LED วิ่ง step 5 เส้นก็แจ้งเซลล์แนนได้นะคะราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมค่ะคันนี้จะเป็นในส่วนของการติด ยึด 3M นะคะ พร้อมยิงซิลิโคนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเน้นในส่วนของการโชว์เพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าในส่วนของการที่จะติด rack นะคะ อันนี้นะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเราไม่ได้เจาะไปกับตัวรถนะคะ อันนี้เป็นติดโชว์เพื่อความสวยงามนะคะ แต่ก็มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของมาพร้อมกับการติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดงานแนบค่ะ เป็นของ Ranger ตรงรุ่นนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ คันนี้ติดเบ้ารองมือนะคะ เป็นกันรอยนะคะ เป็นของ Ranger ตรงรุ่นเลยนะคะ ทั้ง 4 เบาะทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะ ของลายสติกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นลายที่ลูกค้า request มานะคะ แล้วก็ออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ด้านข้างพร้อมกับด้านหลังคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสีไหนสามารถแจ้งได้นะคะ มีแบบให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ หรือมีอักษรในใจชื่อร้านนะคะ สามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เราก็จะให้ทีมในส่วนของการออกแบบสติกเกอร์ออกแบบให้กับลูกค้าก่อนที่เราจะติดตั้งเข้าไปที่ตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าเลือกและได้เห็นแบบก่อนที่จะติดเข้าไปนะคะท้ายนะคะ ตัวนี้มีการอัปเกรดใหม่นะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นไฟท้าย LED นั่นเองนะคะ เป็นโคม smoke นะคะ ก็คือโชว์ step แบบนี้เลยนะคะ ในไฟท้ายนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ แบบมาให้แนนได้เลยนะคะแบบให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะ ในส่วนของแบบไฟท้ายก็จะมีมากมายเลยนะคะ หรือมีแบบในใจส่งมาได้เลยค่ะ แนนจัดให้แล้วแนนจัดหาให้นะคะ ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะคะแนนก็จะเพิ่มในส่วนของสปอยเลอร์หลังเข้าไปให้นะคะ นี้เพิ่มในส่วนของกาบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับอักษรฟอนต์ FORD ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นการเข้าชุดกับด้านหน้านะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เพื่อความดุดันนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กพิงค่ะ พร้อมกับห่วงล่างจูสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะคะ ที่โชว์ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นตัว K แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านในนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ในส่วนของการยึดติดนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถนะคะ ยังคงใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะ เราก็ย้ายเซ็นเซอร์เข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเขานะคะโดดเด่นและชัดเจนค่ะในส่วนของ roll bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar ขายาวของ Outlander นะคะ พร้อมกับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของ rack ด้านบนให้กับลูกค้านะคะ อยากได้ roll bar ทรงไหนนะคะ แบรนด์ไหนสามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เราก็มีแบบหรือมีแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกมากมายเช่นกันนะคะ แนนจัดให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคันนี้นะคะ แต่งออกมาได้หล่อโดนใจเลยนะคะ ตามสไตล์ที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ เราจะแต่งไปพร้อมกับในส่วนของที่ให้ลูกค้านะคะมีส่วนร่วมในการตกแต่งกับแนนด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยค่ะถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเซลล์แนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดรุ่นใดนะคะ โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะทิ้งเบอร์และไลน์ ID ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจบคลิปนะคะแนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งทิ้งไว้ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตนะคะ รับรองค่ะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เด็ดๆนะคะ มาอัปเดตให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ